ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยกับช่องเทนพารวยเนาะคะช่องเทนกับช่อง ใหม่เนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะมาตามแนวทางเนาะค่ะพี่น้องว่าปู่สิมีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC ตัวใดเนาะค่ะ ค่ะของปู่งวดที่แล้วก็ค่ะเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้แอดก็ได้มาตามไปรับชมรับฟังจากปู่กระเบื้องแตกเลยค่ะ
ค่ะ
อันเดียวกันเลยก็แม่ตะเคียนบอก
ค่ะปู่คะวันนี้ก็คือฝัน ในนิมิตอันนิมิตนี่คือว่าเอาพระมา คู่กันแมันบ่ปู่
แม่นแม่น
ค่ะ
คู่กันก็ไปรูปก็ขึ้นตัวเลข
ค่ะ
อยู่แขนเพิ่นคือเขา
ค่ะ
แต่ว่าก็ท่านบอกตัวมันยังว่าตีมันตัวเดียว
ค่ะแต่ว่าแม่ตะเคียนก็มาย้ำความฝันของปู่เนี่ยก็คือว่าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
เพราะฉะนั้นงวดนี้ก็
เมื่อมันไม่ยอมเขาไปนั่งเพิ่นเขาไปนั่งอยู่เพิ่นขึ้นทิ้งอยู่เมื่อคืนนี่
มั่นใจ ค่ะ
ทิ้งอยู่นั่นเพิ่น ที่แรกเขาให้ตัวเดียวโอ้ยบ่ได้ดอกตัวเดียว
ค่ะ
อันที่ให้เรียกให้หกตัวซะก็เลยว่าที่นั่นส่งคิดใส่ส่งจิตไปใส่กระเจ้านะ
ค่ะ
เมื่อมันเว้าเองเด้อ
ค่ะ
คือว่าส่งจิตใส่กันได้
ค่ะ
จริงๆได้เลยนะ ก็มีเท่านี้ล่ะค่อยเว้าก็ฟังเดียวอีกแล้วอีกสองมื้อค่อยมาเรียกสิออกเด้อ
เลขออกก่อนเลขออกสองมื้อ
แม่นค่อยสินั่นวันที่ใด
ค่ะ
ค่อยๆสิเป็นตัวเลขแจ้งๆมันบ่ปู
ให้แจ้งแล้วค่อยให้แจ้งแล้วก็ท่านอยากปล่อยก็ยังว่าค่อยสิปล่อย
14บ่ปู่
15บ่
เลขออก
14
เลขออก16ก็ต้องมา14ครับ
14 15 16นี่ละมุเจ้ามานี่ใคร มานี่ก็สิเว้าแนวทางให้มุเจ้าซ้ำนี่ล่ะความฝันให้ฟังซื่อข่อยบ่หันให้โตข่อยต้องรักษาสัจจะไว้เด้
ค่ะ
แต่ว่าช่างนี้ทางนี้ข่อยสิให้ก่อนให้หมู่เจ้าลงคลิปอยู่
ลงเป็นสี่ดิ
ทางบ้านนี่สิให้ก่อน
ค่ะ
ให้เขาเจ้าหาซื้อก่อนอยู่ แต่ว่าทางคลิปก็ท่านลงไปทางอื่นนะทางกรุงเทพก็ท่านให้
14 16เดี๋ยวตีมา14
นั่นน่ะอันแนวทางก็ตีเอาผมตีง่ายๆเด้อล่ะ
มันเต็มเร็วซื้อบ่ได้
ส่วนใหญ่ทางบ้านก่อน ทางบ้านก่อนเด้อ ส่วนเลขกันเล่านี่เขาก็สิส่งไปตามไลน์ดอกก็บ่อยากให้ลงคลิปเด้อ
ค่ะ
มื้อใดก็อยากให้ก็สิส่งไปให้มื้อใดก็บ่อยากให้ก็สิเซยนะ
ก็สิทาเอาแต่ย่ำปู่อยากให้เห็นแล้วค่ะหน่อย
มันก็ถือผู้นั่นบ่ได้ก็ให้ไปมันบ่แม่นว่าล่างคือล่างบนคือบนเด้มัน เมื่อวานก็ให้85 50ก็ออกทั้งบนทั้งล่างให้บนให้ล่างพร้อมกัน ตรงเก่งเลยเด้วัน
อันฟังความฝันปูเราก็ยังงงๆอยู่ไหมครับปู
ฟังได้
ไอ อันแรกก็คือปูเอาพระประธานมาเฮี้ยงกันสององค์มันบ่ครับ อันนี้คือความฝันงวดนี้เนาะ
บ่แม่นความฝันเอามาอีหลี
โอ้อันนี้เอามาอีหลี
เอามาอีหลีเลขฝันเห็นเลขฝันเห็น อยู่แขนเพิ่น
ครับ
ยามขึ้นมาฝันเห็นอยู่แขนเพิ่นเอามาเพิ่นเลยเพิ่นให้เลขอยู่แขนเพิ่นเขาแต่ว่าเพิ่นบอกตัวมัน
อ๋อ แต่ความฝันปู่นี่ก็คือปู่เห็นกระโหลงเห็นโลงโลงหนึ่งโลงขาดเคิง
มันคนละคืนเด้บ่ได้คืนเดียวกันเด้
ครับคนละคืน
เออ
บัดนี้กระโหลงโลงนี่คือโลงขาดเคิง
แม่นแม่นแม่น
ขาดเทิงพร้อมเป็น
โลงขาดเคิงปู่อยู่กลาง
แม่นก็หามไปคนละอันไปอยู่หมู่เดียวกันละแต่ว่าหามไปคนละเที่ยนะโอ้สิ
ครับ
หามสิ้นนี้ไปแล้วก็สิมาหามสิ้นนี้ไปอีกนะ
เป็นสองสิ้นว่าเถอะ
เป็นสองสิ้นวางได้ของภาษาไทยเป็นสองสิ้น ภาษาเฮานี่สอง <laughs> ท่อน
ผมสิตีจัง
สองสิ้นนี่สิบ่24บ่ล่ะปู่
บ่บ่
บ่ละ
ก็ถึงว่าโลกมันเป็นเจ็ดก็ยังบอกว่าแนะนำมันก็ยังบอกแล้วก็บอกเจ็ดกับสี่ก็ให้แนะนำแนะนำมัน
แนะนำตัว
เออไปให้น้ำไปก็บ่ทันตีให้
ปู่น้ำเจ็ดน้ำแปด
น้ำเจ็ดน้ำแปด
ที่ว่าปู่ไปฝันว่าไปบิณฑบาตบ่ฮะ
แม่น
เมื่อว่าหันปู่ฝันว่าไปบิณฑบาตปู่ว่ามีคนบาตกับกลมๆเด้อเมื่อว่าหันแล้วก็คนมีถาใส่บาตร7-8คนแม่นบ่ปู่บอกนะถ้าผู้ดวงอันนั้นก็ได้
ครับผม
ตอนเลขข่อยนิมิตข่อยมันสิเป็นเลขนะบ่เป็นแนวอื่นบ่เป็นแนวเล่นเด้ข่อยนิมิตสิเป็นที่ดีเลย มันบ่ฝันเห็นชั่วโมงไอ้แนวทางสมัยก็ข่อยก็ยังว่าลงก็เป็นเจ็ดเนี่ยคันบ่เป็นเจ็ดก็เป็นสี่
ค่ะ
แม่นบ่แนวทางให้หาสองตัวแต่ว่าข่อยทันให้สาม
ค่ะ
แต่ว่าท่านข่อยทันบอกเป็นตัวเลขเด้นี่
ค่ะ
ตีเอา เออบ่ทันบอกเป็นตัวเลข
ก็สั่นเขียนไว้เป็นตัวเด่นก้อนเนาะสั่นปู่
เออเด่นไว้ก่อน
7กับ4ก่อนได้สั่นเนี่ยเด่น
ผู้มีบุญก็จับเอาสามตัวเนาะแปลเอาเนาะ
แปลเอาแปลอยู่นี่นะพวกเป็นนี้
อยู่ในหั่นล่ะ
ลงเป็นหยังพระเป็นหยัง
ค่ะแม่น
พระลงเป็นหยังตอนนี้มีสามอย่าง
แม่นปูก็เปิดมาหลายแล้วล่ะค่ะ FC ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมแล้วเยี่ยมหลายแล้ว
ปู่ก็แปดเท่านั้น <laughs> เนาะ
แล้วก็ตีเอาตัวนั้น
ค่ะ
พระสองรูปเป็นหยังซั่นเด้พระสององค์นี่เป็นหยัง
14จังสิให้อีก
14มันสิบ่ซาไปบ่ปู
บ่ซาดอก
ครับ
เลขข่อยนี่บ่เลขงวดนี้ข่อยบ่มีเต็มเด้อข่อยบอกว่าซั่นมีเลขซุมนี้ทันแม่นเด้ข่อยว่าของเจ้านี่ทันแม่นแต่มีอยู่ในนี้แต่ว่าบ่ทันแม่น บ่ทันแม่น
พระ
มื้อเจ้าตีปัญหาก่อน
พระประธานต้องพระ
ข่อยยื่นให้มื้อเจ้าตัวเดียวเก็ตซะก่อนมันสิมีเก็ตมื้อ ยื่นให้ตัวเดียวก่อนนี่เอาไปมื้อเจ้าอยากสอบก็ได้ยื่นให้ตัวเดียวก่อน
เราพูดเริ่มแง้มแล้วบัดนี้พูดเริ่มแง้มแล้ว
ยื่นมื้อเจ้าเก็ตตัวเดียวกัน
โอ้
สี่บ่เอาบ่ปู
กะจังสั้นแน่เนาะปูก็เปิดให้แน่เนาะอันในมืด
สี่บ่ทันเอาจังว่าสี่บ่ทันเอาจังว่า
นี่ฮะ
ข่อยว่าตีมันสิเป็นสี่ก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้ซื่อ
78 78เขียน78เลย
ไปยื่นเจ็ดไปตัวหนึงก่อนให้หมู่เจ้านั่น
ครับ
เท่านั้น เป็นบนย่างพร้อมนะข่อยบ่ได้เป็นล่างซ้ำ
อืม
ยืนไว้ซื่อเด้อข่อยว่า
ครับ
เออ เท่านั้น
78 เลย
แล้วแต่ผู้เจ้าสิเอาบันแปลเอา 7 ข่อยให้ยืนไว้ก่อน
ให้ยืนไว้
บ่มีลงล่าง บนอย่างเดียว บอกนั่น แต่ล่างก็มีแล้วล่ะ แต่ข่อยท่านบอก ล่างอาจจะมี 4
พุ้นล่ะ วันที่ 24 15 จังมา
ล่างอาจจะมี 4
อันนี้เป็นบน 7 นี่เป็นบนเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
เอาให้เอฟซีไป
ก็ถือว่าเป็นเด่นได้เนาะปู่เนาะ 4 นี่เนาะ ล่างเนาะ
ข่อยแนวทางไปก่อนเด้ ข่อยทันฟันธงเด้
ครับ
ข่อยเป็นแนวทางคิดๆ ไปก่อนนะ
ค่ะ ให้เอฟซีไป
คัน 4 มาก็อยู่หลัก 10
4 หลัก 10
คันมา
ผู้ใดมีตัวดีก็นี่ใส่ก็ใส่ไปก่อนเลย
เออ เนี่ย ให้มันก็ลง มันก็ออกจากกะลงอยู่แล้ว <laughs> บ่ไกลหรอก
เอาให้เอฟซีไปนั่น สะก่อน
ผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนี่ก็จวดได้เลยมันเนาะปู่
แล้วแต่ก็จะเอา ข้อยก็บอกมันซั่นน่ะ คันเน้นหลาย โอ้ย มันบ่นั่น คันเน้นหลาย เขาบ่อยากเน้นนะ
ครับ
หาเอาเลย เพราะว่าซ้ำนี่ก็ว่าเอาล้นต่อ
ครับผม
ลงก็เป็น 4 แล้ว
ครับ
ลง 4 สี่เหลี่ยมเนาะ บัดมันก็ 7 ลงเป็นน้ำ 7 มันสิได้ทั้งหมดกัน
ครับ ลงมานำกัน มันสิแยกกันไป ขึ้นเทิงกับลงใต้เนาะ
แม่นแม่น
บ่ถืกกัน 7 กับ 4 นี่งวดนี้
บ่ถืกกัน
เอาให้ลูกเลขตัวเดียวก่อนเนาะ สำหรับปู่เนาะ
ตัวเดียวกัน โอ้ย แนวข่อยยังตีง่ายปานนี้เนาะ ข่อยก็แค่น้ำลงข่อยก็ตีให้ไป 7 แล้วกับ 4 เนี่ย ข่อยก็เป็นหยังไง เท่านั้นไหม สามอย่างนี้ ตีบ่ออกกันแล้วแต่แล้ว
78
ชัดเจนเนี่ยนะปู่เนาะ
เออ เอาตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ก็ทั้งบ่ทั้งหัวทั้งม่วนเนาะ แยกไปนั่นไป ที่แยกอะไรบ่ได้
เอาพี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ปู่ให้แต่เลขหลักไปก่อนนะคะ พี่น้องเด้อ ตัวเด่นเนาะค่ะ ก็ยังได้ก็ไปพิจารณาพี่น้องค่ะ สำหรับตัวเด่นมันก็ 7 ค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ย้ายไว้ก่อนค่ะ มี 7 มี 4 มี 8 นะคะ บน ส่วน 4 เด่นล่างนะคะ หลัก 10 ค่ะพี่น้อง 4 ล่างหลัก 10 ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจ่อมื้อจ่อเว็นมาแอดก็สิมาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ วันที่ 14 สิได้มาหาปู่ใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ จ่อมื้อจ่อเว็นก็สิมาตามต่อ เอารางวัลที่ 1 ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ หกโตเน้นๆ ก็สิเป็นวันที่ 14 ค่อยสิมาเอานำปู่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ ปู่คะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ สำหรับ
นะคะพี่น้องก็เป็นแนวทางของปู่กระเบื้องแตกเนาะค่ะเน้น ให้เด่นบนเนาะค่ะ748เนาะค่ะปู่ก็ วงกลมให้7เนาะค่ะเด่นเนาะค่ะล่างก็วงกลมให้เด่น4เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะให้ทางช่องนครพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ